สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกพ่อกันคือเก่าพี่น้องกับเคยหลาแล้ว,วก็พบอพอกันคือเก่ากับสองน้องสลาพี่น้องวันนี้เ้ากับมาบาทภาสิมาใส่บาทใส่บาทบุญข้าวสาลมาประธานจำเขาแม่ออกไปเลยแล้วก็บ,บ่มีเห็นคนกายประจักษ์คนดูจะเขาองมาเลยจ้าว่าเขาใส่แล้วหรือไปจัก เอากระกออก๋าไปล้วบัดนี้นั่นนี่ร้านเจ้าจะไปโรงเรียนเปิดเทอมแล้วหรือว่าเขารงเรียนแล้วนะเปิดโรงเรียนแล้วยูบ้านก็ได้โอ้ยมาสะเกินไป Alo mi có ổ vậy Đây Nên đây vậy nhỉ Nằm ổ bay vỗ, đi, ổ bay có chụp bay nữa đấy Nhân cả nhân vô vừa rồi trong ก้าววเข้าแล้วอะไรมียังยังมีแล้วบอห้องวะพี่เลอพ่อเมื่อกคนบอข้าป้าเขาลูกข้าป้าเขาหนาแล้ววายูไปเสียะวายูไปเะ โอ้อนาบานนะอ่ายูานะเอา,าได้แต่ลุงผู้เดียวนะอนานะเออได้ลุงไปเชีวยวจนะอืมโอ้เข้า,าใส่เลยพี่น้องเลยเสียงเทศเลยมาบ่าทานัน ใส่เกินไปไมยเฟอร์เซลงูควายโอแต่หลักกระตือเตติซีนั่นแหละเพอ่์เศียดนั่นเศียรนี่เสียดายพี่น้องว่าจะมาใส่บาตรน้ำพอน้ำเมยังบ่เคยใส่บาตรน้ำเพิ่นจั๊กเถอแต่ก็มาบ่ทันเนาะใส่แล้วแล้ว เา้ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนถือเขาถือนำไปใส่สักเบ็ด้อมพวกทันสมัยกันนะเดี๋ยวถาเบิ้งเนาะเป็นเขามาพูดเลยเอาไปเอาไปแล้วเขาเจ้าใส่้วไว้นยินเียงเขาเจ้าทีและ เขามาจังวากันตอนนี้ยังเฮียนกับไปโรงเรียนอันนี้เขาในบ้านเจ้าคองน,นี่ทาบึงบัดเพิ่นเขามาไว้น้องเว้มาบัดทัน ระวังโลนิวัฒนาเขมาเขามาเนาะขอก็ะพ้าเบิ่งบรรยากาศบาา้านนวะบ้านไฟละโอ้ขาวเขาเจนะ้าเนาะอ้อพี่น้องอ้อแล้วาขาวนะั่นนะ ในมองไก,ก,ก,ก่ออกเร็วลีนี่สิครับนี่พี่น้องออกแล้วเขาข้าวเจ้าจนี่ข้าเจ้าดำกรหามบ๊อขคือออกเลย กนะ็นนว,กว่าเขาว่าเขาทำกรอนเลยเนุตอนนาเขาเขาออกก่อนเขาอี ເຈ рье ງວ່າຍັງອິບໍ່ເຫິງກະສິໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າແລະພີ່ນ້ອງເອີຍເຂົ້າອອກແລ້ວເນາ lo bờ đồng bạn bạn nó vào trong nói cho nó Hãy nó cho kênh Ghiền Mì Gõ ก้ามานี่จะพี่น้องเลยอันนี้ก็ลงซีครับลงซีเขาแบบพอเพียงเม่กี้ฮาวัดศิษไปซื้อของลงไปใส่บาทเขบาบอกยังทันอยู่แต่วัดลานคขาปิดก็เลยไม่ได้ไปพี่น้อง ่าแด้เขาแม่เขามาตอนนั้นเลยเงียบสงบขนาดให้ก็บ,บ่มีคนอยู่แต่ละหลังคาเงินเขาลงวัดหมดบ่ นานเข่ามาเลยพี่น้องเลยนั่งถาเป็นถึงเตื้วก็ยังมาเยากเธอข้าแม่นมมว่าเ้ามีเ้าก็แม่นว่าจำดวนเราก็เปิดลานนี่นะเนาะเราไปชื่อนะลงไปใช้กับท่านเบิงนะ่งล่ะอันนี้เขาบอก่ปเปิดลานเราเ้าบ่มีแนวไปใช้เ้ามไปชื่อมาแต่บ้านเนาะเจได พระวทากระหึงยังบ่มาจากัากเธอถ้าต่อไปพี่น้องเลย คือมีปเชื่บาบาหเอาก็ดื้นนอนมาเดี๋ยวนี้ดูสายป้านนี้เฮือนเขาป้าเฮือนว่มีคนอยู่ระบาดน,นี่เป็นคนเองเผาเฮือนเลยพี่น้อง้ยร้านสาวกับร้านใายกับไปโรงเรียนเลย บ่มีไพอยู่เฮือนจักคนเอากระเพราเฮือนในกระเจ้า,าเอาเฮือนในเขาพ่อเขาแม่์เอาเฮือนใน่อให้แม่เนาะบ่มีไพอยู่เฮือน คลิปนี้นเนี่ยเขาจบไปเพียงตอนนี้นะพี่น้องเนาะขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งนเนาะถ้ามาคลิปใดของสองเฮาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน่าเข้าจครับ,บมา,าลำบากกดซับสไคร้เนาะกดมากดดิ่งจงังบวพลาดคลิปใหม่ๆของเฮาพอกันคลิปนาพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน อย,ย่ยาเจ็บอย่าจนลำรวยลำรวยสบายดี